ปล่อยปลาวันพระกันนะครับ วันนี้ โอ้ยมีปล่อยปลาใส่ถุงปุ๋ยมานะ มีคนมาปล่อยเยอะแยะเลยอุ้ยเวอร์ชั่นแบบไหลลงเองด้วยอ๋อเลยไม่เห็นเลย อุ้ยไม่เห็นปลาเลย
อุ้ยตัวใหญ่มาก
บ๊ายบาย
เห็นแต่หัว <laughs> อ้าวเรามาให้อาหารปลากันดีกว่านะครับ
เทเลยไหม
เดี๋ยวต้องดูพวกขยะด้วยนะครับ จะมีขยะ
มันจะมีเศษขยะ
ใครอยากสปาเท้าไหมครับ สปาเท้า
ตั้ง
น้องมดนี่นั่งสปาเท้าเลยครับ <laughs> สปาเท้าปลาดุก
ปลาถูกเลย
โปรโมทกินผักไหม
เอาไปต้มอีบัตเตอร์กิน
เอาไปต้มมาม่าก็ได้นะครับ
สุกี้สุกี้
ต้มมาม่าที่บ้าน
จะให้ท่วมเกิน
ไม่มีปลามาแบบแมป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 เลยนะ เป็นแบบ เวอร์ชั่นวัชพืชไม่ใช่ดิ
มันจะมีขยะ
นี่เป็นเวอร์ชั่นแบบกินเจนะปลากินผัก แต่ว่าไม่มีปลากินเลยนะครับ
โอ้ยตัวเริ่ม ฆ่าเชื้อไง
ทำไมผักไม่ค่อยไอปลาไม่ค่อยมากิน
วันนี้วันพระนี้ก็ปล่อยปลาแต่
ก็คือ
ไม่เห็นปลาเลยนะ เดี๋ยวมันก็คงมานะ
เดี๋ยวมา
นี่ ตอนนี้ก็ มีผักเต็ม ท้องน้ำเลย ดูมีใครมาบ้างนะครับ
มันมีใหญ่
นี่
มัน
นะมีคนมาปล่อยปลา
เอาไว้ใส่เปลี่ยนตอนสด
นี่จะเห็นคนมาปล่อยปลากันนะ
อ๋อ อ่ะคือค่ะจ้า
โอเค2 นาทีละเจอกันพระหน้านะครับฟึบ